แนวทางการเล่นของ TOP100 Asia คอน 55 ดาว ไปดูกันครับทุกคน หลังจากที่พี่ลองลงแล้วหลายมุมนะ พี่ว่ามุมเนี้ยโอเคสุดเลย พอได้ปืนแล้วเราก็มาขึ้นเกาะตรงนี้เลย หา kill นี่กำแพงเนี่ยมันจะมีมุมยิงฟรีแบบเพียบเลยนะครับผม มุมระเบียงตรงเนี้ยจะมี bot ให้ยิงแบบรอบๆเมืองหลังจากเรายิงมุมระเบียงเสร็จให้เราดันมาตรงกลางเลยนะครับ
เลยนะ
กลางกระจกเนี่ยพยายามดันกัน 2-3 ตัวเลยนะ เดินพร้อมกันเลยนะครับผมไม่ต้องแยกเล่น จริงๆเรายึดตรงกลางได้เรารอเปิดกระจกจะดีกว่านะ แต่เกมนี้พี่หิว kill ไงพี่เลยออกมาล่า
Yeah, boy.
kill เลย เราเล่นแบบมั่นใจไปเลยนะ เพราะเรายังมีชีวิตเหลืองอยู่ทุกคน สังเกตพี่จะไม่ไปคนเดียวเลยนะครับผมต้องมีคนซ้อนข้างหลังอีกคนตลอด เพื่อที่จะเราน็อกเพื่อเราจะได้ trade ทันพอเคลียร์ในเว้นเสร็จพี่ก็จะสังเกตวงนะครับผมว่าเราควรไปล่า kill จากตรงไหนเกมนี้วง 50-50 นะครับที่จะลงข้างล่างพี่ก็จะไล่จากส่วนบนก่อนก็ตอนนี้ก็จะไปล่าที่โพก่อนเลยพอเคลียร์เสร็จปุ๊บก็จะหาตู้ที่อยู่บริเวณใกล้ๆนะครับผมตรงโพก็จะมีตู้พอดีนะครับพี่ก็จะซื้อพวกเทพกระสุนตู้อะไรเงี้ยเราขาดอะไรเราก็ซื้อไปให้หมดเลยพอซื้อเสร็จพี่ก็จะตามล่า kill ตามบ้านชุบนะแล้วก็อีเวนต์เล็กที่มีคอนเสิร์ตอะยังไงก็เจอคนแน่นอนตอนนี้ที่เขาเหลือ2คนนะครับพี่ก็จะให้น้องล็อกไว้นะครับส่วนพี่ก็จะใช้ skill ลูกโป่งขึ้นไปเล่นมุมหลังคานะครับผมเราเล่นแบบมั่นใจเลยนะครับผมเพราะว่าเรายังมีชีวิตอยู่1ชีวิตพอจบ fight พี่ก็จะรีบข้ามสะพานมาเลยนะครับผมจริงๆก็กะจะดักสะพานแหละแต่เพื่อนเจอศัตรูเราก็ต้องรีบไปช่วยทันทีเลยนะครับทีมนี้เขามีไซก้านะครับพอรู้แล้วพี่ก็จะไม่เล่นระยะประชิดให้ทิ้งระยะห่างในการยิงสู้กับไซก้านะครับ โอเคจบ fight และแล้ววงก็ได้ขึ้นบนเฉยเลย ตอนนี้พี่ก็ move มาอยู่บ้านกลางวงเลยนะ เราเหลือแค่2คน พี่ก็จะให้น้องไปหาตำแหน่งศัตรู และพี่ก็จะช่วยยิงในมุมที่พี่ยิงได้นะ ต้องคอยระวังหลังด้วยนะครับผมบางทีเราอาจจะโดนหลังยิง เพราะว่าวงมันเริ่มเล็กแล้วศัตรูมันจะอยู่รอบๆเราตลอดเลย พอพี่มั่นใจว่าหลังไม่มีละ พี่ก็จะขึ้นหลังคานะครับผมเพื่อที่จะดูว่าขอบๆมีคนเข้าวงมาหรือเปล่า ตี้นี้หมดละเหลือ2ตัวสุดท้ายทีนี้ นี่จังหวะนี้เขาเปิดจุดมา น็อกหนึ่งแสดงว่าเหลือตี้เขาตัวสุดท้ายละพี่ก็จะให้น้องไปชิดเลยนะครับผมส่วนพี่ก็จะล็อกให้พอรู้ว่าเขาไม่ชุบเพื่อนพี่ก็จะไปซ้อนน้องทันทีเลยนะครับผมเน้นลุมเลยจังหวะนี้ เรียบร้อยกินไก่แบบชิวๆถ้าชอบคลิปแนวนี้อย่าลืมกดใจให้พี่หน่อยนะครับทุกคนถ้าถึง1,000 ใจเดี๋ยวพี่ทำอีก